ดอกไม้ป่าจ้า ดอกไม้ป่าชนิดนี้เรียกว่าดอกมาการเร็ตนะคะ เป็นภาษาเยอรมันค่ะ เรามาดูกันใกล้ๆเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ ป้าเดือนก็จะมาเล่าต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ อี พี อ่าที่หนึ่ง ทีนี้ก็เป็น อี พี ที่สองเนาะ ที่ป้าเดือนเล่าค้างเอาไว้ว่า ป้าเดือนก็ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาเที่ยว ในประเทศไทย แล้วก็มาเช่าห้องในโรงแรมที่ป้าเดือนทำงานอยู่เนาะ ก็อยากจะบอกว่าผู้ชายคนนั้นก็ได้รู้จักกันกับผู้ชายคนนั้น คือผู้ชายคนนั้นก็คือสามีของป้าเดือนคนนี้นี่เองนะคะ แล้วป้าเดือนก็จะเล่าต่อจากนี้ไปเลยเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สามีของป้าเดือนก็ไปมาไปมากลับมาอยู่อีกสองสาม หนเนาะเขาก็กลับไปไปไปกลับกลับอยู่อีกสองสามหนที่จะไปหาป้าเดือนที่เมืองไทยเนาะ แล้วจากนั้นก็ ใน หนในหนสุดท้ายเขาก็มาพูดกับป้าเดือนว่า นี่เธอฉันไปไปมามาหาเธออย่างเงี้ยไม่ได้นะฉันไม่สามารถที่จะไปกลับได้ทุกๆ สองสาม เดือน เพราะว่าฉันก็ต้องทำงาน วันหยุดฉันก็มีไม่เยอะ ฉันอยากจะให้เธอน่ะไปอยู่กับฉันที่ประเทศเยอรมันเลย เราไปอยู่กันที่นู่นเลยดีไหม เราไปสร้างครอบครัวกันที่นู่น สามีเขาก็พูดอย่างนี้นะคะ นี่ป้าเดือนก็เลยเอามานั่งคิดดูว่าจะทำยังไงดี ในเมื่อเขาชวนไปจะอยู่หรือจะไปดีเนาะ ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับพ่อแม่ที่บ้านก่อนเนาะ แล้วทีนี้พ่อน่ะไม่พูดอะไรนะคะ พ่อไม่ว่าอะไร แต่แม่กับพี่สาวไม่ยอมให้มา บอกว่า เธอเออเราน่ะมีลูกอยู่ ลูกยังเล็กอยู่ ใครจะดูแลลูกถ้าเราไป ทีนี้ พี่สาวกับแม่น่ะไม่ยอมให้มาเลยนะคะ ไม่ยอมเลย นี่ก็มานั่งตัดสินใจดูว่าจะฟังคำใครจะไปหรือจะอยู่เนาะ ทีนี้ก็เลยว่ามานั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจว่าจะไป ก็เลยไปบอกกับแม่ว่า หนูจะไปนะแม่ เพราะแม่กับพี่น่ะ ทำชีวิตหนูพังมาหนหนึ่งแล้วยังไม่พอกันอีกเหรอ หนูขอชีวิตของหนูคืน หนูจะไปกับเขา ก็เลยตัดสินใจพูดกับแม่อย่างนี้ แม่ก็บอกว่าอ่ะไม่ว่ากัน ถ้าจะไปก็ไป ถ้าตัดสินใจดีแล้วจะไปก็ไป แล้วลูกล่ะจะทำยังไง แม่ก็ถาม ก็เลยบอกกับแม่ว่า เอาลูกฝากแม่ไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปอยู่นู่นแล้วจะไปอยู่ยังไง จะไปตกที่ไหน จะไปอยู่ยังไง จะไปอยู่กินยังไง จะไปตกที่ไหนของประเทศเยอรมันเนาะ ก็เลยบอกว่า ฝากลูกไว้ก่อนนะแม่ แล้วหนูจะกลับมารับลูกทีหลัง แม่ก็บอกโอเค แม่จะดูแลลูกไว้ให้เนาะ เราก็เลยกลับมา อ่าแล้วก็เลย มาพูดกับแฟนว่า อ่า จะมาพูดกับแฟนเนาะตอนนั้นก็เลยมาพูดกับแฟนว่าจะไปด้วยโอเคตัดสินใจแล้วว่าจะมาด้วยกันเนาะ ทีนี้ก็เลยว่า แฟนก็บอกว่าเธอไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะดูแลเธอเอง เธอไม่ต้องกลัวเมื่อไปถึงโน่นแล้วว่าเธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นฉันจะดูแลเธอฉันจะปกป้องเธอเอง แล้วทีนี้ก็เลยตัดสินใจมากับเขาค่ะตัดสินใจมากับเขานั่งเครื่องบินมากับเขา พอมา ถึง สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเนาะประเทศเยอรมัน แฟนก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ชายฉันจะมารับนะเราคอยกันอยู่นี่แหละเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่ชายฉันจะมารับ ก็ดีใจมากเลยนะคะในตอนนั้นดีใจมากๆเลย ว่าอาจจะมีคนมารับเราพี่ชายเขาจะมารับเราโอ้ยดีใจสุดๆในตอนนั้นนึกในใจว่าเขาคงจะต้อนรับขับสู้เราดีเนาะ พอเรามาต่างเพราะว่าเรามาจากต่างบ้านต่างเมืองเขาก็คงจะดีกับเราอย่างที่เราคิดเอาไว้เนาะแล้วทีนี้ พี่เขาก็มารับที่สนามบินจริงๆพี่เขาก็ดีมากเลยพี่ชายเขาดีมากเนาะเขาก็ ทักทายปราศัยเราดีแล้วก็กลับมาถึงบ้านกันพอมาถึงบ้าน ยังไม่ทันได้เข้าบ้านนะคะยังไม่ได้เข้าที่พักแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวไปบ้านแม่ฉันก่อนนะ ไปฉันจะพาเธอไปแนะนำให้แม่ฉัน รู้จักก่อนแล้วเราค่อยไปที่พักเรา ก็มาถึงตอนนี้ก็ ไม่ว่ากันเนาะมาถึงไหนไหนก็มาถึงนี่แล้วไปไหนก็ไปกันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนก็พาไปไหนก็ต้องไปกับเขาเนาะทีนี้ก็เลย เออ พอไปถึงที่บ้านเขา เขาก็แนะนำให้พ่อแม่เขารู้จักกับเราเนาะ พ่อแม่เขายืนมองเราเฉยเลยค่ะยืนมองเราโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำมองเราตั้งแต่หัวเนี่ยถึงปลายเท้าเลย เราก็ตกใจมากว่าทำไมเขามองเราอย่างนั้น แล้วเขาก็ไม่พูดกับเรานะคะแม้แต่คำเดียวเขาก็ไม่พูดไม่พูดกับเราสักคำ เขามองเราเหมือนกับว่าเหมือนตัวประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะเป็นเป็นตัวประหลาดที่ต่ำต้อย เป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรที่แบบว่า เขารังเกียจมากๆอะคือเขารังเกียจที่สุดเลยอะ เราก็ตกใจมากตอนนั้นแต่แฟนน่ะก็คงจะรู้ดีว่าอ่าพ่อแม่เขาคิดยังไงกับเราเนาะแฟนก็เลยบอกว่าโอเคเรากลับที่พักกันเถอะ เราวันหลังค่อยมาหาเขาใหม่ก็แล้วกัน เธอคงจะเหนื่อยเธอคงจะเหนื่อยเกินไปกลับที่พักกันก่อนเนาะแล้ววันหลังค่อยมาแฟนก็พูดอย่างนี้เนาะก็กลับที่พักกันเนาะแล้วจากนั้นแล้วก็ไม่ได้มาหาเขาอีกเลย พอจากนั้นมาก็ แฟนก็ต้องไปทำงานเขาก็ไปทำงานไปเช้าเย็นกลับ เราก็อยู่บ้านคนเดียวอยู่บ้านไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยเนาะเรียนภาษาไปด้วย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งมา ก็หลายวันอะที่เราไม่ได้ไปหาพ่อแม่เขา แล้วพ่อแม่เขาก็มาบอกกับแฟนว่า แฟนแกน่ะอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอะ อ่ะบอกเขามากินข้าวที่บ้านฉันสิวันเนี้ยฉันเออฉันจะทำกับข้าวไว้รอ ให้เขามากินข้าวที่บ้านแล้วกันเขาไม่ต้องทำอะไรหรอกอ่ะมากินไว้ฉันจะทำไว้รอกันแล้วกันเขาก็พูดอย่างนี้เนาะก็เลยแฟนก็เลยมาบอกว่าแม่ฉันอะเชิญเธอไปกินข้าวที่บ้านนะเธอจะว่ายังไงเธอไม่ต้องทำอาหารเที่ยงนี้หรอกเดี๋ยว เที่ยงแล้วไปกินข้าวที่บ้านแม่ฉันเขารอกินข้าวกับเธออยู่ เราก็นึกในใจว่าโอเคเขาคงไม่ว่าอะไรละมั้งเนาะเราก็เลยไป ก็เลยไปหาเขานั่นแหละไปกินข้าว กะว่าจะไปกินข้าวกับเขานั่นแหละ รู้ไหมคะว่าไปถึงเป็นยังไง ไปถึงเขาบอกว่า กลับไปซะ ฉันไม่ต้องการเธอ ฉันไม่ต้องการลูกสะใภ้หัวดำฉันไม่ต้องการคนต่างชาติต่างศาสนาต่ำต้อยด้อย ค่าด้อยพัฒนามาจากไหนก็กลับไปที่นั่นเลย ออกไปจากวงตระกูลของฉันฉันไม่ต้องการฉันไม่รู้ว่าลูกชายฉันเอาใครเข้ามาร่วมวงตระกูลนี้ด้วยฉันอับอายขายหน้าชาวบ้านเขากลับไปเลยกลับมาจากไหนก็ให้ไปที่นั่นเลย รู้ไหมคะว่าในความรู้สึกนั้นเป็นยังไง ช็อกค่ะช็อกมากเลยในตอนนั้นไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี นั่งงงอยู่พักหนึ่ง ลุกขึ้นได้ก็เลยกลับห้องพักเนาะ กลับมาห้องพักก็มานั่งร้องไห้อยู่ มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไง คอยจนกระทั่งแฟนกลับบ้านมา พอแฟนกลับมาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง แฟนก็ไม่เชื่อค่ะเขาไม่เชื่อว่าพ่อเขาว่าพ่อแม่เขาพูดอย่างนั้นจริงๆ เขากลับมาบอกว่าเธอมาว่าพ่อแม่ฉันอย่างนี้ได้ยังไงนึกว่าเขาก็ดีกับเธอเขาไม่ได้ว่าอะไรให้เธออย่างนั้นทั้งหน่อยทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแม่ฉันอ่ะเขาไม่ได้ว่าอะไรให้เธอ บอกเธอรู้ได้ยังไงนึกว่าเขาพูดกับฉันเขาไม่ได้พูดกับเธอ เขาก็บอกว่าไม่จริงหรอกแม่ฉันไม่พูดกับเธอฉันไม่พูดกับเธออย่างนั้นหรอกเพราะฉันรู้จักพ่อแม่ฉันดี ทำยังไงล่ะคะ งงสิคะ เมื่อสามีตัวเองมาพูดกับตัวเองอย่างนี้ว่า พ่อแม่เขาไม่ได้เป็นแบบที่เราพูด เราสิเป็นคนผิด ที่ไปว่าพ่อแม่เขาซะอีก ทีนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะงงมาก คิดถึงบ้านขึ้นมาเลย คิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่คิดถึงคำพูดที่แม่บอกว่า อย่าไปเลยอยู่นี่แหละ อยู่บ้านเรายังไงที่นี่ก็บ้านของเรา ถ้าไปอยู่โน่นแล้ว เราไม่รู้จะทำยังไง จริงอย่างที่แม่พูดจริงๆแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะในเมื่อเรามาแล้ว เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ แล้วในที่สุด เมื่อเขาพูดอย่างนั้น เราก็ไม่รู้จะทำไง เราก็ต้องห่างเหินกันออกไปสิคะทีนี้ ความไม่เข้าใจก็เข้ามาความห่างเหินก็เริ่มออกไปเรื่อยๆ เราแทบจะไม่ได้พูดกันเลยในระยะนั้นเพราะเขาเข้าใจว่าเราไปว่าให้พ่อแม่เขา เราก็มานั่งนึกแต่ว่านี่แหละเนาะ ไหนคำพูดที่เธอบอกว่าเธอจะดูแลฉันเธอจะปกป้องฉัน แล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอีกแล้วมันไม่มีคำนั้น ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะคิดถึงบ้านคิดถึงลูกขึ้นมาคิดถึงพ่อแม่ มันในหัวเนี่ยมันว้าวุ่นไปหมด ว่าทำไมเราคิดทำอะไรผิดอีกแล้วเหรอเราผิดอีกแล้วเหรอถามตัวเองอยู่อย่างนั้นตลอดมาเลยนะคะ แล้วอยู่ๆก็มีวันหนึ่ง ก็มีเพื่อนของเขาน่ะมาเยี่ยม เอ่อ แล้วก็เพื่อนที่เขาเรียนหนังสือมาด้วยกันนั่นแหละก็มาเยี่ยมแล้วก็มาบอกว่า มาคุยกับเพื่อนมาคุยกับแฟนนี่แหละบอกว่า เธอได้ยินไหมว่าพ่อแม่ของเธอน่ะ เอาเมียของเธอเนี่ย ไปพูดที่ทั่วหมู่บ้านเลย ว่าจะไล่เมียเธอน่ะกลับบ้านไม่อยากจะให้อยู่ที่นี่อายเขาอับอายเขาไปทั้งหมู่บ้าน ไม่อยากได้ลูกสะใภ้ต่างชาติต่างศาสนาสะใภ้หัวดำต่ำต้อย ด้อยพัฒนาเธอได้ยินคำนี้บ้างหรือเปล่า แฟนบอกไม่เคยได้ยินเลยจากพ่อแม่ฉันฉันไม่เคยได้ยินที่เขาพูดแต่ได้ยินจาก แฟนฉันนี่แหละที่เขาเล่าให้ฟังแต่ฉันก็ไม่เชื่อว่าเขาพูดอย่างนั้น บอกฉันได้ยินเขาพูดจริงๆไม่เชื่อเธอลองไปถามเขาดูสิว่าจริงหรือเปล่า แฟนได้ยินอย่างนั้นก็ไปเลยค่ะไปบ้านพ่อแม่เขาเลย ว่า เธอพูดอย่างนี้จริงไหมเธอว่าให้แฟนฉันอย่างนี้จริงๆไหม พ่อแม่เขาก็บอกว่าจริงฉันพูดจริงๆ เพราะฉันไม่ต้องการลูกสะใภ้ต่างชาติต่างศาสนา ให้เขากลับมาเลยให้เขากลับไปเลย ไป มาจากไหนก็ให้ไปที่นั่นเพราะฉันไม่ต้องการฉันอับอายขายหน้าเขาพอแล้วทุกวันนี้ ฉันอายชาวบ้านเขาคนที่เขามองเขาถาม ไล่ให้มันกลับบ้านไปส่งเขากลับบ้านไปฉันไม่ต้องการ แฟนก็ช็อกมากกับคำพูดของพ่อแม่เขาในตอนนั้นเนาะ เสร็จแล้ว แฟนก็กลับบ้านมาแล้วก็มาบอกกับว่า ฉันขอโทษนะ ที่ฉันพูดกับเธออย่างนั้น เพราะฉันไม่คิดว่าพ่อแม่ฉันจะพูดกับเธออย่างนั้นจริงๆ เพราะฉันเข้าใจผิดเธอฉันนึกว่าเธอว่าให้พ่อแม่ฉันฉันขอโทษ แล้วจะทำยังไงล่ะคะในเมื่อเขามาขอโทษ ก็ต้องโอเคแล้วแล้วก็แล้วไปเพราะเราจะทำไงได้ล่ะเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ เราก็เลยต้อง ปล่อยให้มันแล้วไป แล้วทีนี้เรื่องที่ ต้อง แต่งงานก็มาถึงเราก็จะต้องเดินเรื่องแต่งงานกันกฎหมายเยอรมันมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่า คุณเดินเรื่องมาเพื่อมาการท่องเที่ยวครบสามเดือนเนี่ยคุณจะต้องกลับไปถ้าคุณไม่กลับก็คือต้องผิดกฎหมาย ถ้าคุณไม่กลับคุณก็ต้องเดินเรื่องแต่งงาน แฟนก็จะเดินเรื่องแต่งงานกันเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยไปเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าเราจะแต่งงานกัน แล้วเราจะได้แต่งงานกันไหมคะ คอยฟังป้าเดือนเล่าในตอน อี พี ที่สามนะคะ อี พี ที่สามป้าเดือนจะมาเล่าว่าเราจะได้แต่งงานกันไหม และงานแต่งงานของเราจะเกิดขึ้นไหม คอยพบกับป้าเดือน อี พี ที่สามนะคะ คลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ